วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรญาติโยมมาร่วมกัน งานบุญตักบาตรเทโว ที่วัดธรรมาภิมุข ตำบลเนินทราย อำเภอเมือง จังหวัดตราด วัดธรรมาภิมุขนี่เราจะเรียกชื่อกันอีกชื่อหนึ่งคือวัดไร่ป่า เพราะชื่ออยู่ในหมู่บ้านไร่ป่า ในโซนเนี้ย นะโซนนี้โยมบอกว่าขอจัดแต่งดอกไม้สวยๆสักหน่อยได้ไหมนะเผื่อว่าคนมางานแล้วจะได้ ขอถ่ายรูป คืองานบุญทุกงานเนี่ยโยมมักจะต้องมีจุดเช็คอิน นะก็บริเวณข้างศาลานักเรียนเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเชิญว่าหน่อยขอเชิญขอเชิญชวน
ขอเชิญชวน
มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโว
ร่วมมวล
ตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโว
ที่วัดไร่ป่า
ที่วัดไร่ป่า
จังหวัดตราดกันนะคะ
จังหวัดตราดนะคะ
อืมวันใหม่วันใหม่นี่นะแล้ว อ่า ขอเชิญชวนนะคะ
ขอเชิญชวนนะคะ
มาตักบาตรเทโวกันค่ะ
มาตักบาตรเทโวกันค่ะ
วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
เหลือเวลาอีกแค่สองวัน
เหลือเวลาอีกแค่สองวัน
อืม วันใหม่เป็นนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นค่ะ
โอ้เป็นนางฟ้าด้วยนี่เดี๋ยวมาดูมาดูหลานๆเป็นนางฟ้ากันนี่เป็นนางฟ้าเปล่าคะเนี่ย
หนูเป็นค่ะ
เป็นด้วยเอาละ เดี๋ยวมาดูเลย อ่าจุดนี้เป็นจุดที่โยมบอกว่า อยากให้เป็นจุดเช็คอิน อ่าเนี่ยโยมโยมแต่ละท่านเนี่ย คุณครูเล็กก็ทำแบบทุ่มสุดตัวฮะวันนี้ทุ่มสุดตัวลงไปนอนกลิ้งเลยจะดีไหม ขนาดนี้แล้วกลิ้งเลยดีกว่านะ โยมก็ดูแลเรื่องดอกไม้นะโยมสาวร้านเจ้าสาวบิวตี้ เอ่อโยมสาวบินเออ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ด <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อร้านหรือว่า
ชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อร้านเจ้าสาวบิวตี้เหมือนเดิม
อ๋อ แล้วแล้วงานนี้โยมสาวจะแต่งตัวให้ แต่งตัวให้กับหลานๆที่มาเป็นนางฟ้าเนี่ยคือ
ให้นางฟ้าค่ะ เชิญเชิญทุกท่านประชาชนทุกท่านมานะคะมีกันหาชาลีพระเวสสันดร
อ๋อ
เอ่อนางมัตสีกันเอกันเอชูชก
ชูชกนะอืม
มีหมดเลยค่ะ ค่ะพระอินทร์พระพรหม
คือ นางฟ้าเราเนี่ยเราก็ไม่เน้นว่าเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ มีค่ะผู้ชายก็ได้เป็นเทพบุตรก็ได้ยังรับสมัครอยู่นะคะชุดยังอยู่อยู่ฟรีอยู่นะคะ
ผู้ชายบางที เด็กเล็กๆเนี่ยในเวลาพอแต่งเป็นเทพบุตรก็ดูน่ารักดีนะ
ค่ะ
ก็ก็ดูดีเลย
ค่ะ ชุดยังอยู่นะคะร้านเจ้าสาวบิวตี้เชิญได้ค่ะ ค่ะ
อ่าเนี่ยโยมจุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะใครเข้ามาบริเวณนี้ได้เลย นะแต่ละจุดแต่ละที่ตรงนี้เป็นรางน้ำข้างล่างแต่ว่าพอปิด นะปิดแล้วก็ดูสวยเลย ก็ให้ญาติโยมเนาะเรา งานบุญแต่ละปีเนี่ย ที่วัดอาตมานี่ก็นานหลายปีเหลือเกินกว่าจะมี กว่าจะมีงานตักบาตรเทโวสักปีหนึ่ง โดยเฉพาะปีนี้เนี่ย นะติดอยู่กับโควิดเสียหลายปี โยมก็เลยบอกว่าขอ โยมอย่าคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้งงานแต่งงานนะอันนี้คือเป็นจุดเช็คอิน เดี๋ยวนางฟ้าเทพบุตรเทพธิดา เอ่อ จะถ่ายรูปกันตรงนี้หรือว่าโยม โยมที่มาในงานเนี่ยโยมมาถึงในบริเวณนี้นะเดี๋ยวดูบริเวณหน้าวัด เนี่ยใครถนัดด้านไหนก็ทำเลยนะช่วยกันโยมทั่วประเทศไทยเนาะเรา มีงานอะไรได้ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน เนี่ยพอเลี้ยวรถเข้ามาในวัดปุ๊บเข้ามาปั๊บนี่เจอเลย นะบริเวณซ้ายมือนะตรงนี้ เข้ามาปั๊บก็เจอเลยซ้ายมือ อันนี้ต้นลิ้นมังกร นะเวลาพอ เขาเติบโตขึ้นมาก็เติบโตมาพร้อมกับสีสันของสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไป นะต้นไม้ทุกต้นเนี่ยโยมเขาก็สวยในแบบของเขาอะ ดอกไม้แห้งเนี่ยเขาก็สวยในแบบของเขาอะนะดอกไม้สดเขาก็สวยในแบบของเขา นะมอสต่างๆเหล่านี้เขาก็สวยในแบบของเขา อย่าดูถูกตัวเองนะโยมเราทุกคนมีคุณค่าหมดเลย นะเราจะเก่งด้านไหนก็ตามทีเราก็เก่งแบบ ในแบบของเราอะแต่มันก็ไปเติมเต็ม เนี่ยเห็นไหมโยมต้นไม้ดอกไม้เหล่านี้เนี่ยเขาก็ เขาก็มีความเป็นของเขา แต่พอมาอยู่รวมกันก็สวยดีนะ เช่นเดียวกันในโลกนี้เนี่ยก็อย่าไปตำหนิกันเลยว่าใครเก่งกว่าใครใครเก๊กว่าใครใครเลิศเลอประเสริฐศรีใคร แบบไหนยังไงทุกคนมีความสามารถ เนี่ยอย่างทิดมอสเนี่ยเสื้อแดงเนี่ย คนเขาบอกทิดมอสปากดี แต่ก็ดีกว่าปากเสียนะทิดมอสนะ ดีกว่าครับ ดีกว่าครับ <laughs> ทิดมอสเนี่ยพูดพูดเก่งนะต้อนรับแขกเก่ง เอาดีเรื่องปากได้ นะแล้วก็เป็นช่างภาพมือหนึ่งของวัดเลยทีเดียวเป็นช่างภาพ ถ่ายรูปทั่วๆไปใครต้องการถ่ายรูปก็ติดต่อทิดมอสได้เลย ไปช่วยๆกัน เนี่ยโยมเรามีเนี่ยโยม โยมที่เขียนชื่อที่ อะไรนะตะกร้าเนี่ยนะ ก็ให้ยืมตะกร้ามาจำนวนหลายพันใบ ตะกร้านี่ถึงสองสามพันใบเลยทีเดียว เพื่อที่จะเอามาตั้งเดี๋ยวบริเวณนี้จะเป็น เป็นที่ตั้งหมดเลย ที่ตั้งของเก้าอี้ที่ตั้งของตะกร้าผลไม้แถวยาวมา แล้วก็ยาวไป แล้วก็ยาวไปออกโรงเรียนด้านโน้น แล้วก็ยาวออกวัดด้านโน้นจะเป็นลักษณะตัวยู นะตัวยูเนี่ยไปอย่างนี้ อ่า เพื่อที่จะให้โยมได้มาตักบาตรกัน พระก็เดินลงมาจากเนินเขาด้านบนที่เป็นอุโบสถด้านโน้น ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่ปิดทองพระเข้ามาไหว้พระธูปเทียนดอกไม้อยู่ด้านโน้น เข้ามาแล้วก็มาเจอซุ้มตรงนี้เลย จุดเช็คอิน
เรียนไปอยู่ข้างในแล้วแต่เนี่ยเล็กสุด
เฮ้ครูเล็กเด็กเราอะมาเป็นนางฟ้าประมาณกี่คนนะโรงเรียนสุนันทา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแต่ก็อาจจะมีมีหลงหลงมาเพิ่มเพิ่มนะเราก็ไม่ทราบนะว่าบางคน
เพิ่มมาขอเพิ่มมา
บางทีพ่อแม่อาจจะตัดสินใจวันนั้นไม่ได้
ได้ค่ะโอ้เมื่อวานก็มีโทรมาลายหนึ่งค่ะจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆ
อ๋อ ดีละผู้ชายได้ผู้หญิงได้นะใครต้องการเอาลูกมาเป็นนางฟ้าก็ เอ๊ต้องติดต่อใครอะ ร้านเจ้าสาวบิวตี้เนาะ
แล้วก็สาว
ก็โยมแต่งตัวให้ฟรีอะโยมไม่ได้คิดเงินทองอะไรอะ แล้วแต่งแต่งอย่างนี้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นายโยมชุดนี้ก็โยมช่วยงานวัดทั้งนั้นเลยเนี่ย ร้านบ้านบ้านขนมไทยลักษมี นะ ขนมไทย อ่ะนายโยมเนาะก็ ให้ดูของปลอมสักหน่อยโยมมาดูของจริงกันก็แล้วกันในวันนั้น มายืนถ่ายรูปมุมนี้ก็ สวยดี คือก็จริงๆโยมอะไรที่มันเป็นตัวประกอบบุญได้นะเราก็ประกอบบุญกันไป อย่างน้อยๆเนี่ยมาวัดแล้วนะก็มี ภาพที่น่าจดจำ อย่างน้อยๆนะโยมก่อนที่เราจะสิ้นลมนะถ้าหากว่าเราจำภาพว่าครั้งหนึ่งเราไปทำบุญที่ไหนอย่างไร ปลื้มใจอย่างไรแบบไหนจิตมันเป็นสุขในขณะนั้นก็ ก็อาจจะไปสู่สุคติได้ในขณะที่เรานึกถึงบุญของเรา นะอนุโมทนาสาธุ บริเวณนี้อาตมาก็ไม่ได้จัดหรือว่าตกแต่งอะไรแบบเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เลยนะ นะอาตมาก็ต้องการเพียงแค่ให้เป็นที่สำหรับเด็กเด็กมาเรียนธรรมะแล้วเด็กก็ได้นั่งทานอาหารกันบริเวณโคนต้นไม้เท่านั้นเอง แต่บังเอิญโยมเขาบอกว่า มอสเขียวๆที่พื้นเนี่ยมันดูมีเสน่ห์จังเลย ก็ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรเขาหรอกนะเขาขึ้นมาเองเขาตามตามพื้น อิฐตัวหนอนที่ อาตมาก็ผสมปูนนะแล้วก็ใส่บล็อกอัดออกมาเป็นอิฐตัวหนอน นะช่วยกันทำกับเด็กๆจนออกมาเป็นพื้นแบบนี้ โยมก็เลยบอกว่าเออดูสวยดีดูมีเสน่ห์ดี ก็เลยขอเป็นสักมุมหนึ่ง นะก็อนุโมทนาบุญด้วย วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะโยม สิบเอ็ดตุลาคมปีนี้วันนี้วันที่เก้าแล้วพรุ่งนี้สิบมะรืนนี้สิบเอ็ด ก็จะมีคนเต็มวัดเลยโยมน่าจะหลายพันคนน่าจะถึง สามสี่ พันคน ก็ขอเจริญพรนะใครสะดวกก็มาร่วมกัน ตักบาตรเทโวตรงนี้เป็นแค่จุดเล็กๆนะโยมเป็นมุมเล็กๆนะยังมี บนอุโบสถด้านบนมีศาลาการประเรียนด้านบนนะแล้วก็มีองค์พระพุทธลีลาธรรมาภิมุขสุขสถิตประชาเนินทรายพระยืน อยู่ด้านบนเขาหน้าวัด นะก็เจริญพรมาร่วมบุญกัน อนุโมทนาสาธุ